ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้ฝนตกนะพี่น้องครับ ฝนตกนะครับผม ลมแฮงหลายนะครับ หลังคาคอกไก่ครับผม หลังคาคอกไก่ออกไปเลยนะครับ นะครับ โอ้ย ม้างออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับผม มื้อนี้ก็จะได้ซ่อม <laughs> หลังคาคอกไก่นะครับ เจองานเลยครับมื้อนี้ แผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ข้างบนนะพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่ง <laughs> น้ำหมักเฮ็ดไว้ครับผม เหี่ยเบิดเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องอยู่ข้างเทิงนะครับ ต้องได้เอาออกเบิ่งนะครับผม นะครับ โอ้ ลมแฮงหลายครับเมื่อคืนนี้ครับ แฮง แฮง แฮงอยู่นะครับ อยู่บ้านก็ เบิ่งอยู่บ้านก็ถือว่าแฮงเติบอยู่นะครับ ออกเบิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปรื้อนะครับ ได้เฮ็ดใหม่ละมื้อเนี่ยครับผม ครับผมนะครับ หลังจากมื้อวานนี้นะครับผม นะครับ มื้อวานนี้ได้ซ่อมแซมแล้วนะครับ นะครับผม มื้อวานนี้ถ่ายไว้แล้วนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าไอ้โทรศัพท์ของผมมันถ่ายตอนกลางวันบ่ได้นะครับผม มันขึ้นว่าอุปกรณ์มีความร้อนสูงนะครับผม ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งบ่ได้นะครับผม ก็ตั้งถ่ายไว้แล้วแหละนะครับ แต่ว่าเขาบ่บันทึกภาพให้นะครับ ก็เลยมาอัปเดตนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เสียงกบเสียงเขียดเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม นะครับ เสียงกบเสียงเขียด ก็ได้ซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะครับผม คอกไก่นะครับ หลังจากที่หลังคาไปเบิดเลยนะครับผม ดีครับผมที่ไอ้แผงโซลาร์เซลล์มันบ่เป็นหยังนะครับ นะครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างบนนะครับผม อยู่สองแผงนะครับ ดีมันบ่เป็นหยังเนาะนะครับ สองแผงข้างบนนี้นะครับผม พับไปถืกพอดีครับพี่น้องครับ บ่เป็นหยังนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม มาเก็บไข่นะครับ ได้ใบกะเพราพร้อม <laughs> สงสัยจะได้กินผัดกะเพราแล้วครับผมมื้อนี้เนาะ <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลง ไข่ครับผม ก็ได้ไข่นะครับ ก็ยังไข่อยู่ปกตินะครับผม นะครับ แล้วก็จะพามาเบิ่งนะครับ หลังจากที่เฮาเฮ็ดอาหารปั้นก้อนนะครับ อาหารปั้นก้อน เขาจะกินบ่นะครับ เดี๋ยว หาอะหยังใส่ไประบาดเนี่ย <laughs> เอาเนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงนะพี่น้องเด้อ ไปสองลูกนะครับ เดี๋ยวยัดใส่กระเป๋ากางเกงก่อนนะครับผม มันถือได้สองลูกเนาะ ยัดใส่กระเป๋ากางเกงไปสองลูกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับผม นะครับ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงครับผม ว่าอาหารปั้นก้อนของเฮามันจะกินบ่นะครับ อาหารปั้นก้อนนะครับผม จะกินบ่เนาะ ในกระชังก็มีปลาดุกนะครับผม ปลาดุกกับปลาหมอ ปลาเข็งบ้านเฮานี่แหละครับ ปลาเข็งนะครับ นะครับผม ก็ถือว่ากินดีอยู่นะครับผม นะครับ กินดีนะครับผม ให้เช้าสองก้อน แลงสองก้อนนะครับ ในกระชัง ข้างนอกก็ให้สองก้อนคือกันนะครับ ในกระชังนี่กินดีอยู่นะครับผม เอาไปใส่ละ <laughs> นะครับ อยู่ข้างๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาจจะเหลียวบ่เห็น ทางมุ่นก็อยู่ทางพุ้น มุมทางพุ้นนะครับผม ลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อยู่ทางนี้ลูกหนึ่ง เบิ่งปลาดุกข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ จะไปกินพุ้นนะ นะครับ เดี๋ยวโยนไปข้างนอกก่อนนะครับ ข้างนอกก็ให้สองลูกคือกันนะครับผม นะครับ สูตรอาหารปั้นก้อนของเฮา สูตรบ่ตายโตเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คันมีอันใดก็ใส่อันนั้นเลยนะครับ ก็ที่หลักๆ ก็เป็นปลาย ข้าวนะครับผม เศษข้าวนะครับผม ข้าวที่เฮาหุงนะครับ กินบ่เบิดนะครับผม หรือว่าเป็นข้าวเหนียวที่เฮาอุ่นหลายรอบแล้วมันเหนียวนะครับผม เอามาแช่น้ำนะครับ เป็นรำข้าวกับข้าวเหนียวนะครับผม แล้วก็หัวอาหารนำหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะล่อให้เขามานะครับ ก็ถือว่ากินดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถือว่าได้ผลดีอยู่นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม <coughs> ก็ผ่านไปได้ 2 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อแล้วติ เฮ็ดไป <laughs> จำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ 2 มื้อ 3 มื้อแล้วล่ะครับ ประมาณ 3 มื้อเนาะ ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็เริ่มแห้งเป็นบางก้อนนะครับผม บางก้อนก็บ่แห้งนะครับ ก็เบิ่งสีเขาก็ยังเป็นสีเข้มๆ อยู่นะครับผม ถ้าเขาแห้งดีๆ เขาจะเป็นสีออกจางๆ แหน่จักหน่อยนะครับ <coughs> นั่นพี่น้องครับ ไปไสละก้อนนะ เว้าไปเว้ามาบ่เห็นเลยครับพี่น้องครับ หายแล้วครับผม <laughs> หายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จักทางใดนะครับผม ข้างนอกหายเลยนะครับผม อาหารปั้นก้อนเขานะครับ ข้างในก็ยังตอดกินอยู่นะครับ ข้างในจะเป็นปลาน้อยนะครับผม ปลาดุกน้อยนะครับ กับปลาหมอนะครับ ปลาเข็งก็ยี่แล้วล่ะนะครับ ปกติก็บ่ได้ให้ค่ำปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ อาหารนะครับผม วันนี้ก็ 6 โมงกว่า จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งไปถากหญ้าคะน้าเสร็จนะครับผม ได้ไฮ่หนึ่งนะครับ ตอนเช้าครึ่งหนึ่ง ตอนแลงครึ่งหนึ่งนะครับผม ก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อาหารปั้นก้อน ก็ถือว่ากินดีอยู่นะครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับ คันให้หัวอาหารเลยมันก็เปลืองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงกินเองนะครับผม บ่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ ถ้าเลี้ยงไว้ขายก็ให้หัวอาหารก็โอเคเลยนะครับผม เพราะว่าจะเลี้ยงนะครับ ได้เลี้ยงให้เขาได้ใหญ่ไวนะครับ อันนี้หนุ่มบิมเลี้ยงไว้กินเองนะครับผม ก็ให้ตามที่เจ้าของมีนะครับผม คันให้หัวอาหารหลายก็มันบ่ไหวนะครับผม มีแต่ซื้อกับซื้อนะครับ คันซื้อหัวอาหารหลายๆ ก็ส่ำซื้อปลากินนะครับผม ซื้อปลากินดีกว่านะครับ คันสมมุติว่าเลี้ยงกินเองเนาะนะครับ อันนี้เฮามาเลี้ยงกินเอง ก็เลยลดต้นทุนนะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องนะ 6 โมงกว่าเด้พี่น้อง เบิ่งไฟอยู่ในคอกไก่แมบๆ แล้วนะครับ เป็นไฟโซลาร์เซลล์ไล่ยุงนะครับผม บรรยากาศ นะครับผม ศาลาน้อยก็พันได้แล้วอยู่พี่น้องเด้อ <laughs> คันแล้วมื้อใดพุ้นล่ะครับ ดีมาอัปเดตนะครับผม เฮ็ดไปทีละหน่อยนะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ใส่ละนะครับ เบิ่ง เขาได้ยินเสียงหมานะครับผม ส่วนหลายจะเป็นปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาตอดมือนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่านะครับผม มาอัปเดตไปให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ คันผู้ใดมักกะฝากติดตามให้หนุ่มบีมนำแน่นะครับผม เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ครับผม สวัสดีครับ